สวัสดีค่ะสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะมื้อนี้เขาป่าพาหาทุกอย่างที่กินได้เด้อค่ะ ในช่วงที่เฮ็ดผักนาเนาะค่ะเฮ็ดไว้เฮาก็ หาคิดว่ามื้อนี้สิหาทั้งหน่อไม้ทั้งจีโปมค่ะพอเฮ็ดก็เอาเฮ็ดคือเก่าแหละค่ะพี่น้องไป
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกทุกท่านสุขุสุขคนครับ อ่ะ มื้อนี้ก็คิดเป็นว่า คลิปร่วมมิตรครับ รวมมิตรของแซ่บอาหารป่าไปตามไปลุ้นกันเลยครับพี่น้อง มันอีหยังเนาะนี่เนาะเปิดคลิปมากกับควักมือไวๆโลด
เฮ็ดปวกแดงเฮ็ดปวกไฟ
ใส่แล้ว
นี่ ต้นขี้เหล็ก
นะ
เนียนนี่เห็ดหลินจือของแท้ค่ะ
อีพอ
ของนี่ค่ะ
เห็ดหลินจือครับ หลินจือแดง
หลินจือแดงต้นขี้เหล็ก
ต้นขี้เหล็กป่า อันนี้ถือว่าต้นขี้เหล็กป่าครับ
สมบูรณ์แบบเลย
ผมจะบอกได้หายากมากๆ
ซอยหั่นบางๆตากแดด
หายากครับ
เขาว่ากินยังไงสาวเจ้ยบ่ได้เอาไปสูบเด้อค่ะเด้อเอาไปต้มเป็นน้ำชาหั่นประมาณ 4-5 ชิ้นต้มเป็นน้ำชาดื่มเช้าเย็น
ครับผมกาสรรพคุณของเห็ดหลินจือหลายๆท่านก็อาจสิรู้ดีครับผม
ไปเบิ่งใน Google ค่ะใน Google เพิ่นให้คำตอบ
แม่นครับ สรรพคุณดีมากแต่กินเยอะไม่ได้
และใน YouTube และใน YouTube เพิ่นสิว่า
แม่น
กินประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ประมาณนี้ แล้วก็เว้นไปแล้วก็มากินใหม่
อาทิตย์ละ2 มื้อได้บ่ 2-3 มื้อครับผม
เมนประมา ณนั้น
นี่
เลย
ฝานแล้วก็ตากแดด ต้นขี้เหล็กป่าครับ ของหายากหายากอีหลีหายากย้อนว่าต้นขี้เหล็กป่ามันบ่มี
นี่แบบว่ามันบ่
มันมีน้อย
เกิดบางเทื่อ
ครับมันบ่เกิดหายากครับอันนี้ถือว่าฟุกดินี่ดวงดีดินี่ อ่ะพ่อหู้แล้วครับบ่แม่นพ่อขวยดิ
จิปูม
นี่
ได้มาแล้วแหละตัวหนึ่งเขาออกปีกแล้ว
น่ะ เอา อาจจะบ่ทันได้มีขวยครับ
ละห้า โอ้ย
ระวังเด้อหาเพิ่นอยู่บ่เลิก
ละห้าได้ไปหมกใส่หน่อไม้หรือว่าไปตำป่น
แม่นขัวกินกับแจ่วพริกดิบนี่ล่ะ
เอาอีกแล้วหากิน มักโลภอีกแล้ว
บ่ได้รู้ ของมันแซ่บนะ
โอ้ย
เอา ต่อเนื่องไปเลยครับ
ระวังระวังระวังขี้ดินโป่งใส่ตา คุณป้าคุณแม่
รู้ดีรู้ถือว่าเป็นรู้กันครับ รับตายท่านเด้อพี่น้องเตรียมพร้อม
เดี๋ยวเปรี้ยวเดี๋ยวมันออกเปรี้ยวก่อน
แม่นตันดิ ดินโพงเขาตาคนนี่
เปรี้ยว มันสีไว้ห่าง
นั่นเห็นบ่
ก็คูดห่างใหม่แล้วก็อันใดอันใดก็สิหายเบิดถึงหูถึงอัน
แม่นั่นกูจีโปมแล้วหันไปนอนเว้นนี่ ตื่นขึ้นบ่มีหยังดอกพี่น้องมีแต่ขี้ตา กับขี้ดินนั่นแหละ เต็มอยู่เป็นขวยอยู่
นั่น
แน่
ไม่ใช่ละอายไป
หูอันอยู่นะ
ใส่ วิ จังสีบ่ นั่นนั่นนั่นเห็นแล้ว
นั่นเอาออกมามืดบ่พี่น้อง
มืดมืดเดี๋ยวจะถ่ายเบื้องโตมัน วี นี่
นี่หัวนี่นี่
วิ ตัวเมีย
เอา นี่ครับ
จิปุ่ม จิกุง
ก็บ่ถือว่าสวนกระแสเด้เนาะ
บ
เพราะว่าเฮ็ดเพิ่นพักหนาเอาถมครับ
่ช่วงนี้มัน เอาทุกปีที่เฮาหานั่นหากินหาอยากนั่นจังสี่แหละมันสิมีมาล้อมมาแหลมไปเฮาสิมีช่วงพรวนดินแน่
เนาะ แม่น
ช่วงพรวนดินแน่ช่วงเก็บเห็ดแน่
เนาะ
ทุกปีที่ผ่านมาแม่นบ่
แม่นเป็นสิ่งที่ ประจำทำประจำทุกปี
นี่มา
อาจสิบ่ทันได้เป็นขวยครับปกติเพิ่นสิเป็นขวยคำว่าขวยคือกองดินที่กิ๊โป่มเขาขุดขึ้นมากองไว้ ผมอธิบายถูกบ่
เหรอ
แบบบ่ทันบ่ค่อยแข็งแรงปานใด
โอ้ยเดี๋ยวจะสับมือหรอก
บ่ย้าน
อย่าห้องอื้อนะ
บ่เอื้อ
เดี๋ยวสิให้อายคุดอยู่ดอก นั่งกะเอาหมดลูกเนี่ยเด้อ
โอ้ย งานหมดแล้วล่ะ จะพัฒนาเฮ็ดปวกมานี่
นี่ค่าเครือตัวนี้ เตะออก ได้เสียมจากเบ้าล้านมานี่
จ้ะ
<laughs> เสียม ผ้าเฮ็ดเวียกดีคัก เอางานดีคัก
ก็มีอีกอยู่ อันนี้ก็เสียมเอาหน่อไม้ซั่นละ
<laughs>
นั่นพอแล้วครับพี่น้องก็บ่ถือว่าเลิกปานใดครับ
อย่าเพึ่งไปจกเด้บางเทื่อ
ห้ามโจกเด้อพี่น้องมีประวัติหลายคนแล้วครับโจกไปถือขี่เข็บถือแม่งอดครับพี่น้อง
ตัวผู้
โอ้ตัวตรงตัวผู้กับตัวแม่มึงมองได้เอามานี่สังจุดสังเกตตัวผู้และตัวเมียของกิ๊โป่ม
ปีกตัวผู้จะหยักปีกตัวเมียจะรีบ
จะเรียบ
จะเรียบไหมล่ะจะรีบนะ
แม่นตัวผู้ที่ตัวใหญ่กว่านี่ครับประเด็นสำคัญคือขุดแล้วต้องถมเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
แม่นครับซอยๆกันครับ
ขุดอยู่ในหากมัน
หากไม่ก็บ่ต้องขุด
ในหากที่ลึก
พ่อบ่ต้องขุด จังซั่นแล้วหันบ่ทาย
นี่ ตัวนี้อยู่ตื่นนี่
เอาขึ้นมาตัว
มันจะมีบางช่วงที่ว่า บางเถื่ออยู่สองตัว ช่วงเขาผสมพันธุ์กัน
แม่น หูละสองตัว ก็บ่แม่นเรื่องแปลกดอกพี่น้องผู้ใดเคยขุดก็เคยได้อันน่ะ หมดแล้วหมดแล้ว ถม
ไอ้ขี้โพนสวดลงมือแล้วปะนี่ ถึงกระเป๋าถึง ปกติเพิ่นสิบ่ใส่รองเท้าบูทเด้มื้อนี้บ่ได้หยิบผ้าใบมา
เฮ้ย
หยัง
หูหาย
เฮ้ย นี่ ปีนี้เฮ็ดออกบ่ดีมาหาคุดิโปมบางสิแหละบางคนก็หาพอได้ขายเลย หาได้ขาย ส่งออนไลน์ก็มี อีหยัง
แม่นบ่
เห็นบ่
เฮ้ย หูแหลกดินี่แหม่
ตาบ่ดี
ตาดีอยู่
รูปกล้วยแหลกอันนี้เลยเนาะอ้าย
สรุปพลาดครับกล้วยแหลกคือแหกจังซี่เนาะผู้ขานี่เนาะ
พี่มาถ่ายพี่อ้าย
เดี๋ยวผมขุดเอาตัวนี้มันได้ก่อน
ขุดใกล้ๆกัน
โอ้ย
กล้วยหลายอยู่
หักไม่ด้วย
ขุดคอยเสาะนี่แล้วเนาะ ถ้าได้พาไปหาขุดมันหอยมันเทียนอยู่
เดี๋ยวเอาไปก่อนอันนี้
อันนั้นเกือกเลยได้นะ เนี่ย เพราะว่าเขาเห็นได้
เห็นยัง
นี่อีโป่ม
ตาฝาดบ่
โอ้ เป็นอันนี้หูปวกลงไป คาดว่าจังสีนี่สิอยู่
อันครับ
หูอ่าน
หูใดอัน
หูอยู่
เปอร์เซ็นต์อยู่สูงครับหูใดเปิด
แต่ว่า
เปอร์เซ็นต์บ่อยู่นี่หลาย อาจจะมีอันอื่นอยู่ <laughs> ประมาณนั้น
บางเทื่อเพิ่นก็แป้วเปิดได้
ตั้งเถืออยู่หูแปวเด้ อุปสรรคหลักๆก็หากไม้ล่ะครับพี่น้อง ก็สิขุดง่ายกว่าอันที่นู่นอยู่
หุ่นข่วงข่วง
มันลุนจุนลุนจุนเลย
อุ้ยนั่นฮอดแล้ว
เอาของมาเอามา
น่ะ
ใจเย็นใจเย็นมึงดีๆนะล่ะอันดินนุบๆนั่น นี่ครับ
ได้ปนได้มกใส่หน่อไม้
แม่นหาไปพ่ออยู่พ่อกินกับพ่อ
เออนั่นบ่เห็นหู อุ้ย อุ้ย
นั่น นี่ล่ะ
ปีกแล้ว อุ้ย
นี่
ดูเถอะ หาวแท้ อุ้ยโอ้เห็นใบใหม่
ว่าแล้วไปอยู่หูเปียว
เออขึ้นถึง
บ่เป็นหยังดอก
ล้างได้อยู่ เละพอดีเลย
ยังอีกบ่สองจักหน่อยกันนะ เบิดแล้วครับเบิดแล้ว
บ่ท่านส่วนผู้บ่าวมาอยู่นำอยู่
กำลังเริ่ม
บ่ฮู้นี่
อยู่อันอยู่
นี่ เห็นแล้วเห็นใบใหม่ คือว่าเห็นขาอยู่นะมันดันลงไฟแท้
แม่นบ่เฮ้ย
ไม่จะได้ อุ้ย
คือสิเลิกแท้แม่นสิฮอดตาน้ำแล้วที่ปานนี้ น้ำซึมนี่มัน ที่สุดเสียมหน่อยแล้วเด้นั่น
โอ้
มึงถ้าไฟแฟลชยังส่องบ่ถึง คิดมึงเอาโลด
เดี๋ยว แป๊บนึง
เออโอ้ยสิลม
ไก่ละเลย
เอาใกล้แล้วล่ะพะนะพี่น้องมันแม่นบ่
เอา
ใกล้ฮอดไสใกล้ฮอดเมืองบาดาลบ่
โอ้ยนั่น
โอ้ยนั่นดิ ห้องแห้งแท้ จ้าเอ๋ปาดตัวผู้
เฮ้ย ตัวผู้
เอาถม
เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งก่อน มีตัวแม่นำบ่
บ่มีบ่มี
น่ะ
ช่วงนี้บ่มี
โอ้สะโพกเพิ่นมัน ลองคุยจังสิดีบ่ดีอยู่นำกัน
ลุ้นกันครับพี่น้อง พูนไปทาง
มาโอ้โอ้
คน อิหยัง
กิตะลุย
ตกใจเบิดกี่กระเดียน
เห็นหงาล่ะ โอ้ย หินแห่
นั่นดิ
อันนี้ตัวผู้แล้วสงสัยตัวนั้นตัวเมีย
เอา ต่อเนื่องไปเลย
เดี๋ยวให้ล่ะเต้นไปใส่
นั่นดิอยู่หม่องเก่านั่น ลงไปพี่ อวยมันพี่น้อง
มันบ่มาหากันบ่ ให้ลงไปพี่ มาหากันโอ้ย
งูดัก นั่นเด้บังอยู่นั่นเด้ สักลงไปเลยไหมตรงๆไหมมันบ่
ไอ้
เอาถมกัน
มันเป็นจังสี่
เป็นจังซี่แล้วเนาะตัวเดียวกันนะ
โอ้ โอ้อีหลีตัวนี้
พ่อ
เห็นบ่
เห็น ว่างไหมมึงกันนะ ว่างแบบเพิ่นบ่ดินไหม
เอา เฮ้ย
เอา ตัวผู้ครับ
พี่ตัวเมีย
นะสวยหนึ่งอยู่ใกล้กันนี่แหละ หาอยู่หากินตามธรรมชาติและฤดูกาล
ตามภาษา
หาอยู่หากินเด้อพี่น้องคำจำกัดความ เนี่ย ผิดทางสิบอกอยู่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว ไม่รู้สิ มาทางพี่ถูกแล้ว
เนี่ย
<laughs> มานี่มานี่
เมาแล้วล่ะ
จะได้บ่ทันจะปีกอยู่
เฮ้ย ย้อนว่าหมุนลุนจุนลุนจุนนี่แล้ว
หูเปิด หูเปิดจะผ้าเมาหลายก็เลยอันนี้
ก็สิบ่ได้ถ่ายทุกตัวเด้อพี่น้องหันจังสมมุติว่าได้100ตัวก็สิ ฟาดไปชั่วโมงกว่าพุ่นล่ะ
โอมได้เนาะ
ปม
เนาะ
บ่ได้ยอมเลยตัวนี้
นี่
ครับ
อย่างเป็น
บ่มียอมเลย ปมล้วนๆครับ
อย่างเป็นแมงสมนะ คู่อีกแล้ว น่าหน่อยอย่างไปกี่ไปเต็ม
นะ เอานี้กันนะ ผู้หนึ่งกำลังสิจับอะไรยังโยนปุกลงไปที่ก็อุ้ยหมากอีหยังเนี่ย
ๆนั่น นั่นเห็นโตแล้ว มาให้ทายให้ทายนั่นเอาหน่วยอย่างนั้นลงไป
ถ่ายอยู่
คู่อีกแล้ว
ตัวผู้ครับ
นี่ มันขนิ่งบ่
โอ้มึงกันนะหมักไส้บ่ หมักอีหยัง แกนแกนแกน
มันเก็บเกียนนะ
นี่ครับ
เกือบโจกแล้วนี่
เกือบแล้ว
ใช่ล่ะ
ระวังระวัง
นั่น
นั่น พ่ออย่าไปเฮ็ดเพิ่นธรรมชาติเอ้านี่แหละครับอันตรายครับพี่น้อง
เฮ้ยอย่าไปจุกตัวที
ห้ามจกเด็ดขาดเด้อพี่น้องถึงสิฮู้ว่ามีกี่ปมก็ตาม เสียมเฮานั่นแหละครับเคลียร์ขึ้นมาเลย
นี่คือเกียน ลักษณะ
เข้าผิดทางอีกแล้วเด้นี่
บอกผิด ลักษณะไปนี่แหละนั่น โอ้ย
สลัดนี่สลัดแหละ
เบาอันนี้ตัว
พูนไปทางเธอไหม
แม่นบ่
ก็สิแม่นตัว
บ่
ไปทางไหน
ไปทางเทิง
มา หมุนอีกแล้ว
เอ ที่มันทะลุมา
ทะลุไปใช้กระซังต่อ
ใช่ละโอ้
ไม่ใส่
นี่ มันจะหมดดำ อ้าว โอ้ยอีหยังกันแท้
เดี๋ยวเลยลูกบันแมดเดี๋ยวนี่ ถม
คือแลนออกมาอยู่
เลิกอยู่บางหูก็เลิกบางหูก็ตื้นครับ ขึ้นอยู่กับ ผู้ใดมันเพิ่นก็ขุดเลิกซั่นล่ะ
ตัวแม่
ตัวผู้ตัวผู้
น่ะ ปูอีกละ
ตัวผู้
เดี๋ยวใส่ถุงก่อนโอ้ใส่ขวดก่อน ฟ้าทะลายโจร
รู้จักบ่เนี่ย
เต็มอยู่
กำลังสิถาม
พี่ต้นน้อยๆ
ฟ้าทะลายโจรครับ
พูด
สมุนไพร ตามธรรมชาติที่ดีมากๆแล้วก็เต็มอยู่หลาย บางพื้นที่ก็บ่มีเด้
แต่กี่หามาปลูกผักเลย
แม่นครับบางคน เกิดมาทางชีวิตก็ยังบ่ทันได้เคยเห็นต้นจริงๆของฟ้าทะลายโจรก็มีเด้ นี่ครับนี่แหละลักษณะต้นเพิ่นหลายอยู่ครับทางพี่หลายอยู่ เว้าเรื่องขมนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง
เอ้ย
สัตว์เลี้ยวไปเลยเพิ่นนี่
ในหูคอ
เฮ้ย
ทางพี่หมุนอีกไอ้หมุนพุ่น พิ
แน่
ษใส่พิษหัว
ไอ้ผมไปก่อน อยากเห็นเบื้องหลังเด้ ลุนจุนลุนจุนเนาะ
เอ้า
เพราะว่าเฮาขุดลงไปนี่บ่สามารถเลยที่พี่น้องว่าสิ
โอ้ย
ฮู้ว่าฮู้เพิ่นไปทางใด
อ้าว
อุ้ยตัวแม่
ตัวโจร
ตัวโจร
โจรแสบแต่พ่อควยจังอันนี้ เงาคอย เออนะ มันไผ่ยังไง
ไฟ มันได้แดดส่องให้อยู่ดิล่ะ
แดดส่องมึงเธอกับพางตาไปเลย มันบ่ลง บ่ลงหู นี่ว่าหอดแล้วนะ นั่นขา
นั่นดิ
ไอ้ พ่อแม่ ก็ละอายหูว่าแม่นขี้เข็บสิเต้นซักขะโยงติ
ลองมึง ขี้เข็บบ่เต้นเด้อว่ามันเขียด
ของ พ่อถือโซ่มันเถอะแน่พุ่งมันหลาวออกมาเลยเด้ เออนะ ตัวนี้ก็พออึง กูที่โปพออึง กูที่นู่น
อึ่งก็มีไง่คือกันเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่มีไง่เด้อึ่ง
นี่แหละเนาะ
เลิกพร้อมนี่เลิกก็ฮู้กี่โปมอีก ขุดแต่ละเที่ยนี่จนวินพุ่นล่ะขุดง่ายอึ่ง นั่นเด้นั่นเด้ได้แล้ว
อุ้ยตัวปูมใหญ่อุ้ยปูมผูใหญ่
อี เห็นว่าตัวใหญ่ก็จะเฝ้าเศร้าไปหลายแม่พาดทั่ว
สามตัวพอปุ่น
เสียงอิหยังก็เป็นจุ๋ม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 
หากหมอยมันหลาย
เออก็วางสั่นนั่นแหละเนาะ ว่ามันจะหลงในหันเนาะหันยางเข้าไปไหม
หากฟอย เจ้าก็เออน้ำ
ก็สิเออตัวเฮ็ดจังได มันสิหมอยปานนั้นคนยางเข้าไปก็หลงแล้ว มดแดงนี่บ่มีทางออกได้ล่ะตายคาพุ่มนั่นล่ะ อ๋อ บ่หยอกหัวเราะม่วนซื่นกันไปพี่น้อง คลายเครียดครับ
กลกลกลหญ้าหีหยุ่มออกมา
ฮะ
เออ นี่
มาหมดทุกแนวเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่ อยู่บ่ตื่นซ้ำอ้นหันอยู่บ่เลิกซ้ำ
อยู่บ่เลิกแม่น
เอา
ปลูกไว้คือเก่า ที่ดินถมเพิ่นอีกไว้เนี่ยนี่
หญ้า
หญ้าลีแพร
เออ
วางซั่นนะ
ภาษากลางเรียกหญ้าลีแพภาษาอีสานเรียกหญ้า
ชื่อสามัญ
ชื่อสามัญติโอ้
แม่น หญ้ารีแพรแต่ภาษาอังกฤษจำบ่ได้ครับ
มีผัวเป็นนักอันนี้วิจัยเขาจังสี่แหละ
ศาสตราจารย์
โอ้
กินนู่นก็มีเด้อพี่น้องนี่ แต่บ่ขุดครับ
ไม่หยังจังบ่ขุด
ปล่อยเพิ่นขยายพันธุ์
โอ้ จักสิอยู่หรือบ่อยู่มา
บ่เรื่องหลายหลายโพด
สิขยายพันธุ์เบิ่ง ลองเบิ่ง
แต่ใครบ่ทายพะนะ
ข่อยบ่เห็นละเด้เจ้าว่าเนาะ
ไปถม
จำบ่ได้แล้วว่านาน
ขุดมามือซื้อดอกว่ากินนู่นหยัง
นี่กินนุ่นแดงไง
กินนู่นแดงใหญ่ซ้ำ
คันได้อันนี้แล้วก็เอาตัว
เอาแล้วเอาเฮ็ดจังไดได้เนาะ
เออ
เอามีจักตัว
ตัวเดียว
ตามจริงก็เห็นหลายอยู่ครับเต็มอยู่หังบ่เอาซื่อ
แต่แม่เขาก็ยังขุดอยู่กับนี่
แม่นบางคนเพิ่นก็ขุดแต่ว่าส่วนน้อยครับนี่ล่ะจังหวัดนี่ล่ะคนหาเห็ดนี่ล่ะเพิ่นได้ขยายพันธุ์พี่น้องเพิ่นได้ไข่ออก
ชุบ ลายแต่ตัวผู้ สิอยู่บนนี้เพราะว่า ใบใหม่
ใบไม้
เอ้ย นี่แหละกลัวสิอันนี้ โอ้เหลียวไปหาเจ้า
เอาอีกละ มันกินข้าวนี่มันอิ่ม ยับดู
ให้ง่ายหมอให้ยับ เฮ็ดเมนูใดดีอ้าย
กี่ปมนี่นะ
บ่เอาอันแบบอันนี้
บ่ขัวบ่ขัวบ่ว่าขัวดอก
เฮ็ดจะได
ตำป่นซั่นแหล้ว
<laughs> ตำป่นก็สิบ่ขัวติ
ขัวอยู่มันถือใจเขามันผิดใจเฮานั่น
หมกใส่หน่อไม้เป็นหยัง นี่จะได้
ตำป่น
หน่อไม้เฮาก็ได้มาแต่อุบลหลายอยู่
นะ
หัวขาด <laughs> ไปสับแต่หึงว่ะ น้องใหม่ร้อย
บ่หาแต่ไปสับครับ
น้องใหม่ร้อยมา
แม่นบ่ได้ลอยแล้วนั่งห้องแอร์มาอย่างดีพุ่นแหล้ว
เออเมียนอยู่ ว่าถึงแล้วแหละ
โอ้ตัวตรงตัวนี้
ตัวเมีย
สัตว์เจ๋วครับกล้องตัวนี้
ถ่ายเห็นโตเลยเด็เพราะว่ามันยาวคลิปมันยาว
แม่น
ตัวเมีย โอ้ยจิปู
บ่แน่ใจครับ ที่ปม ถือข้างแล้ว
เห็นบ่
แม่น
กำลังลุก ตัวดี
นั่งในเหมาะแท้เนาะโอ้นี่เนาะ
เออนั่นเปิดไพ่เนี่ย โอ้
เสียง
โอ้ย
<laughs>
โอ้
ว้า
ก็แทงมาหามือเอ้ย
ได้บ่เนาะตัวนี้เนาะ
ห่างไง
บ่ได้ก็บ่เอาดอก
เห็นรัดมาทางผีดอก
เข็ดเขียว
สมบัติ สถาน อู้ ไหน
เห็นตัววะ
โอ้ยปลากระป๋องปลากระแป้งก็มีเนาะ
เห็น ตัวขี้ป้มมาครับกัน
นี่
อุ
อู้ตัวใหญ่ๆเลย้
ยนิ่งๆนิ่งๆอีหลานิ่งๆ
ข้ามปุ่มๆเลย โอ้ยหนาแข่งกีฬาบ่นี่
นะ
หนาพ้นได้เขาแข่งกีฬาเล่นขี้ตุ่ม
แม่นอยู่ผมกับว่าอยู่ทางนี้เพิ่นแข่งกีฬา <laughs> หน้าฝน
แข่งกีฬาเล่นขี้ตุ่ม
ปกติส่วนมากแล้วเพิ่นจัดช่วงปีใหม่
นี่ตัวนี้
เดือนธันวาของทุกๆปี กีฬาอบต.เอาต่อเนื่องไปเลยพี่น้อง
เอื้อนะ
ชัดเจนแจ๋ว ปาดกล่องตัวนี้มั้ย
ผู้ใดเปิดไพ่ให้ข่อยแห้งอะแท้
มันพญาแถน นั่นเด่นนั่นดิ
เงินพระยาแถนเด้ นี่ ตัวเมีย งามเนาะใสกิ๊กเลย
ใสแล้วเนาะ เปิดแล้วครับ ไฟส่องมาถึงกันแล้วกันนั่นนี่ นั่นเดี๋ยวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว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 
เอาหน่อใหม่ย่านบ่ได้อีโปมย่านเบิดแห้งในกะค่าก่อไผ่ก็เลยขุดอีโปมก่อนอยากกินของข้าว
คือสิบ่ได้ไปดอก หน่อไม้บ่ได้เอาดอก ได้กี่ปมแล้วเนี่ย
ในขี้โปมแล้วหน่อใหม่พระเฮือนมีอยู่
แม่น พออยู่พอกินแล้ว เพราะว่าไปนี่ก็อีกจักหน้อยก็ได้เตรียมแล้ว
เตรียมหยัง
เตรียมหาตองแล้วเนาะ
<laughs>
ตองอยู่สวนก็จักจังไดดอกพี่น้อง
คันบ่เอาต้องกับหมกหมอก็ได้
พายลง
มันฝนตก
บ่ได้กินหน่วยจักเทื่อ
ได้กินอยู่เด้เทื่อหนึ่ง
กินเทื่อเดียวส่ำนั้นล่ะแล้วเลยมานี่ หนอนครับด้วงจอกตัวกอกล้วย
เออว่าสิเอาอันนั้นไปใส่
มันนี่หันว่ามันนี่
ก็บักฮุง
หันบ่มีหนอนมันนี่ยังหูจักบ่มันไก่ กล้วยหอมนั่นบ่ได้ใหญ่จักเทื่อ
นั่นน่ะ
นี่ขี้โปม
พี่ปุ่มว่ะ
แม่น
ให้ทางหามเจ้าหุ่น
โอ้ยดูดมาหาแต่หม่องเดียวเนาะที่มันมักคักซะ
ทุกคนเลย
มักปานนั้นก็สิบ่เมื่อเฮือนเอาสิถอดไว้นี่ล่ะ
บ่เลี้ยวเขา ก็อันนี้คือกันเนาะเขาก็คือน้ำคือกันบ่เอาเมื่อจะไหนเออ สิแล้วเลย
มันสำคัญอีหลีเด้เนาะอันนี้เนาะ ออกมา
อุ๊ยนั่น
นั่น ว่าตัว
แกหัวออกมาเลย
ไปทางไหนมานี่มาพี่อีกบ่
โอ้ไปทางใหม่แล้ว
นะ
มันหมิ่นมันวะ
ทางว่า อันเดียวกันบ่
บ่คนละตู้ สายหัวเด้
ตัวแม่ตัวนี้
แดดหนาวแท้จนมันคุดไปโตเหรอ
เขาก็ย่างมันเฮ็ดปวกอยู่
อย่าไปหวังเถ่าๆเอ้ยมันอันนี้ พุทธเจ้าตัวก่อน
ห้าฝูก
โอ้ยทองขาว
ตัวผู้
แม่
น่า ตัวไง
คนโทรมาสั่งอีโปมอาบใหม่ยัง
อย่างหน้า
นี่บ่
อย่างหน้า
นะ
ครับ
อันนี้เป็นเห็ดสีนโค แต่กันในตระกูลเห็ดลิ้นจือ ไปป่าตากคือกัน อันนี้สามารถซุปได้ด้วยค่ะอันนี้
ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวจะไปปาดตาก อีพอเห็ดปวกแดงเป็นสัตว์เลย
พอแล้วครับพออยู่พอกินแล้วล่ะ ถึงเวลาอันสมควรแล้วอ่ะหลุมสุดท้าย
มันห่อนหิวแต่น้ำเนาะ ดี น้ำเบิด3 ขวดละ3 ขวดขวดละ1 ลิตรครึ่งบ่ 1.5
1.45
แปลว่าจะได้ 1.45
1.45 มิลลิลิตรก็เกือบ2 ลิตรแหละครับ
น่ะ สองคนเกือบ4 ลิตร ว้ายอันโค้งสุดท้าย
นั่นเด้นั่นเด้เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
แม่นบ่
แม่น
โอ้ย
นั่นเด้
สักขยุงออกมา
ตัวบักไง จีโปมโทน
ทองขาวจากผาก
ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้
ผูกระซามขาวจั่ว
ปื๊ดตัว
ไปแล้วค่ะพี่น้อง
เอาถม เอา
ก็ได้คิดได้อยากเอาดอก โอ้เดดบดพอดีย่ำผีเมื่อ
เนาะโอ้ดีซะ คน
ก็ได้มกใส่หน่อใหม่อยู่ดอกค่ะ
แม่นสรุปแล้วครับพี่น้องก็สิไปหมกใส่หน่อไม้ใส่ข้าวเบื่อ ตามด้วยกะทิหอมๆนวล
ไป รอกินข้าวนำกันเด้อค่ะ
ๆแม่นครับรอเด้อครับพี่น้องเด้อ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณที่ไปทุกที่ทุกทางนำกันเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ